คือบางนาทำแบบนี้แล้ว
ไอ้ยักษ์ เบาๆหน่อยกล้องจับมึงอยู่
ค่ะทุกคนอะไลฟ์บางนาก็อยู่ตรงนี้
ครับผมพวกเราพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ลง
ไหนนะครับ ครับ โอ้ยเหยียบเท้าผม
เอ๊ะ
โอเค ไม่เหลือแน่ถ้ายักษ์อยู่แล้วก็
อ้าวเนี่ยเป็นงั้น
ปลอดภัยครับขอบคุณมากนะครับ
เฮ้ยพี่ยักษ์กำลังเอาของกินหน่อยไหนใครอยากเห็นยักษ์อ่ะ ไลฟ์แข่งกับบางนานะ
ขอบคุณครับ
แต่เราเขาออกเลย นี่คำบอก โอ้แต่ยังไม่
เห็นไหม ในคนในไลฟ์หนูไปดูนะอยู่นี่หมดเลยนะดูดิ
เออเราเป็นอย่างคนดูอ่ะ
วางรู้ไม่มีใครรักหนูแล้วไม่มีใครรักหนูแล้ว
ทำอะไรบ้างไง
พี่การ์ด
เดินดูเลยเนี่ยมีโอ้โหกะเพราเนื้อไม่มีวันนี้
คือคนเห็นพี่เต้นเต็มไปหมดแล้วอะไรอะ คือดีดไม่หยุดอ่ะ
ยังไม่จบเลยพี่ใหญ่
ยังยังมันยังไม่ได้ลาบเนี่ยมันให้ลวกไก่อยู่
อ่ะแม่หนูมาดูแล้วในบางนานอ่ะบ๊ายบายแม่หนูยังอ่ะบ๊ายบายเอออยู่อย่างนั้นนะ
ต้องควบคุม
เนี่ยแม่ดูดิเขาไลฟ์สดแข่งกับหนูหนูเขาไม่รักหนูแล้วเขา
อยากกินอิ่มพี่ก็สบายใจ
เบาไม่ได้
แม่หนู แม่หนูอยู่กับคนดังเต็มไปหมดเลยหนูขอบคุณแม่ที่แม่ปล่อยหนูมาวันนี้
<laughs>
อะไรลูก ฉันหาน้ำก่อนแม่นั่งเย่ก่อนให้กินข้าวก่อน
นี่ครับ ในไลฟ์สดนะมี
เรื่องเหรอ
บางนานไม่อยู่แล้วผมบอกให้เลยมีคนที่ยิ่งกว่ายักษ์อีกนะ บางนานเนี่ยหนักกว่าเพื่อนเลย
ทุกคนทุกคนต้องซื้อหมวกมาให้บางนานใส่นะทุกคน
บางนานแม่งมากินก่อนเลยเมื่อกี้เด็กยังไม่ทันกินเลยบางนานแม่งซัดซัดก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
บางนานไลฟ์ไหมอ่ะนี่
อ้าว บางนานไรไหมแล้ว TikTok ผมทำอะไรอยู่เนี่ย
<laughs> เอาพี่มาดูบางนานในไลฟ์หนูเนี่ยอ่ะ
เออสวัสดีครับดูดูไลฟ์ผมดีกว่าดูได้ดูเด็กๆจะดูผมเลย
เอาบางนาน เห็นไหมหนูบอกแล้ว
บางนานนะ บางนานแม่งเนี่ยลาบที่ยักษ์ไม่ได้กินอ่ะบางนานแม่งใส่ก่อนเลย
ใช่ ทุกคนต้องซื้อ
โค้ชประตูชื่ออะไรนะ
โค้ชแทน
เออโค้ชแทนอีกคนโค้ชประตูเนี่ย สองคนเนี่ยเขามาก่อนนะเขาบอกว่าเขาต้องกินก่อนเดี๋ยวต้องมาช่วยดูเด็กๆนะ
นี่ ว้ายแม่เยอะเยอะไปหมด แป๊บนึงนะ ไหนไหนไหน ยักษ์ไม่ต้อง <laughs> คิดเผื่อ
น้องกัดบางโพนะเมื่อกี้มาชวนผมเต้นอยู่นะกัด กัดถามบางเห็นผมเต้นไหม
บัง ฝากบังให้ถ่ายเด็กๆฝากบังให้ถ่ายเด็กๆอ่ะทุกคนนี่ไลฟ์บังถ่ายเด็กๆอยู่อันนี้ ผู้ใหญ่บ้านสุดหล่อของหนูเองแหละหล่อที่สุดในโลกแล้วหนูไม่เคยเชียร์ใครเท่าผู้ใหญ่บ้านแล้ว
น้ำขายอยู่ เอาไหน
อยู่อย่างนั้นนะแม่
น้ำขายยังไงน้ำ
ต้องหยิบให้ผมดูก่อนผมถึงจะบอกถูกว่าเท่าไหร่
อันนี้อะเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
โอ้
อันนี้สิบห้า
อันนี้สิบห้า
ยี่สิบ คนตกใจ
ไม่เอาละไม่ขายของละ
อ่ะอันนี้ใครอ่า bye bye ได้หนูแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ
อ๋อ บ๊ายบายครับ
อันนี้
เข้าค่าแรง
ผู้จัดการ
ซีมอน
บางซี
คุณยืนนะ
ไอซีอะไรนะ
วางสิ
สีอุปกรณ์
เออซีสุปกรณ์เนี่ยที่เขา ซีสุ
หนูเพิ่งถ่ายเองเสื้อม่วงเบอร์แปดเนี่ยคนไลค์คนพิมพ์นี่ไง
นี่แหละนี่แหละ
อ่าอ่าไหนไหนรู้จักอ่ะ
อันนี้อันนี้
ไหม
อันนี้พ่อเขา
ไม่ใช่พ่อใจเย็น แกนั้นเลยอ่ะ
อ่ะทุกคนอ่ะ
เป็นเป็นปฏิทินเป็นปฏิทินการ์ดปีใหม่
ใครไม่ได้หนูไว้
เออเออ
นี่หนูนี่หนูมาหนูมาหนูมากันหมดเลย
เด็กๆถามทำไม
นี่บางนานหนูได้นี้
เด็กๆเด็กๆถามทำไมถึงไม่กินกันครับมึงน้ำไม่กินเหรอ
เออ
ของพี่ซี
โอ้โหเด็ก เด็กๆความน่ารักนะถามบางนานบางนาน ไม่กินเหรอ บางนานมันล่อซะ
ล้างถ้วยรอเลยเหรอ
เออ
อันเดียวนะคนละอันพอคนละอันพอ
บางนานไม่กินทุกอย่างเลยดิ
โอ้ย
ไอ้แตงก็บอกกินเยอะๆนะ เขาบอกพี่แตงกินเยอะๆนะ
คืนเต้นยับเลย
เฮ้ย
เมียเมียตามแล้วครับ
ดูครับมีคนมาตามครับดู โอ้โห มีคนมาตามให้ไปทำลาบทำลาบให้ยักษ์ โอ้โห
แล้วยักษ์ไปไปไหนด้วยยักษ์วนเวียนอยู่ไหนเนี่ย
มาตามเฉยไปแล้วเดี๋ยวผมไปทำลาบวันนั้น
ไม่ได้อยู่อยู่ด้วยกันก่อนสิ
เนี่ยยืนเฝ้าเนี่ยอย่าให้บางนานเผาอะไรผมนะ
อ่ะบางนานเออมาบางนานมีคนพิมพ์ในไลฟ์หนูว่าบางนานซื้อหมวกหรือยัง นี่ไม่ควรนี่ไม่ควร
ไหนมาเราเป็นคนภาคเอง
มาทุกคนนะอ่ะแม่มา
มาเรามามาพูดกันเถอะ
พี่หมีพี่หมีใช่อะ อะไรอะเจ้าป้อมไปไหนคะ
เจ้าป้อมเหรอ
น่าจะเจ็บนะ
อาอาอาจจะอยู่แถวนี้แต่ว่าไม่เห็น
ไอ้ดูกูกูพูดกูพูดกูพูดพูดเองพูดเองเอาเอาเอา
ไม่มึงอะไม่พูดอะไรมึง เจ้ากาด อะไรนี่ เจ้ายักษ์อิ่มไหมเจ้ายักษ์นี่รอยำอยู
ไม่หยุดเลย่ทุกคนกินไม่หยุด
ใช่
หลังบ้านบางนานคือพวกเรานะแม่อะทุกคนดู
ทุกคนดู เตเนายังไม่มาเลยครับ ใครเป็นเจ้าภาพ หลายคนเลยล่ะ
อาจเป็นผู้ปกครองของเด็กๆค่ะ
ใช่ใช่ พาไปดูฟากอฟเหรอ
บางนานเขาทวงหมวกเลย
ฟากอฟอยู่ไหนไม่รู้เลยอ่ะ
ทุกคนอย่านะแม่อย่าไป
ฟากอฟเหรอไม่เห็นเลย
แซว
สี่พัน
นู่นดีอยู่นู่น เราอยาก
นี่นี่หล่อไหมหล่อไหมแป๊บหนึ่งนะ
เอออวดแล้วอยากอยากไว้
อยากได้กระสิ หล่อมาก
สาวสองไม่ทันเหรอจ๊ะไม่
เอาไม่อย่างผมเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ย
อยากอยากเห็นคนพูดไหมอยากเห็นคนพูดไหม
นี่ทุกคนอ่ะ ดูช่องหนูนะแม่ อ่ะ อันนี้คือหลังบ้านบางนานนะ
<laughs>
น่ารักขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่สุดคนนี้สาวๆน่ารักมากขอบคุณค่ะ บางนานนั่น ทุกคนเห็นไหม
นี่บางนานไปหม่ำแล้วไปกินแล้วไปกินแล้ว
ไม่ไหวแล้วบางนานไม่ไหวแล้ว
กินกินกินก่อนใครเลย
อันนี้อ่ะแม่อยากเห็นอยากเห็นหลังบ้านนี่อ่ะอ่ะไปติดตามช่องหนูนะแม่อ่ะช่องหนูชื่อซีมอนอ่ะทุกคนติดตามช่องน้องแล้วนี่ทุกคนหนูไลฟ์อยู่ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ยังกินไม่หยุด
เอามันไม่โฟกัสอ่ะนี่อ่ะ
ไหนรอแตงอยู่เรารอแตงมาตั้งแต่สี่โมงน่ะ เด็กกีฬาเตนาวยังไม่มาเลยครับเดี๋ยวอาจารย์
ใครมาจากช่องบางนานก็มา
เอง
ถ้าถ้า
น้องโชกุนคบอายุ
โชก
โชกุนเหุรอไม่เห็นเลยน่าจะอยู่ห้องอยู่
น ไม่รู้ หรอ
ใช่
ซีโนห้าไหมอะคะยังค่ะ
เสียงน่ารักพี่ซี
ยักษ์หายไปไหนโอ้โหยักษ์หายไปกับกองของกินเนี่ยแหละทุกคนเอ้ย
<laughs>
บางนานมีคนมาทวงหมวกบางนานใส่หมวกหรือยังมีคนถาม
หมวกอะไรจ๊ะ
<laughs> อันนี้ทุกคนนะมีหมวกให้บางนานนั้นทุกคน
บางนั้นบอกว่าอาจจะยังยักษ์เออยักษ์รอยำอยู่
โชโชคุณอยู่ด้านหลังอ่ะ
นี่โชกุนอยู่ข้างหลังดูไหมดูไหมดูโชกุนไหม
ยาก โอ้ไลฟ์เขาไปได้อย่างนี้ว้ายใครติดตามมาจากตรงนั้นอ่ะทุกคน
<laughs> สวัสดีครับ
อืม
เรื่องดราม่าไม่ควรถามอะไร
ใช่ใช่ทุกคนเรื่องดราม่าไม่ควรถามนะ
น้องโชกุนมาแล้วอยู่ข้างหลังดูไหมดูดูพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวหันให้
ดูดูดูกดหนึ่งมาแม่เดี๋ยวหนูหันให้
น้องๆอยู่แถวนี้เสียงน่ารักทั้งสองขอบคุณค่ะ
อ่ะหนึ่งมาแม่
หนึ่งหนึ่งหนึ่งดูเหรอดูเหรออ่าไหนไหนอยู่เฉยๆ
อ่ะอ่ะไปเลยไปเลย
ไหนอะโชกุนไปไหนแล้วล่ะอ้าวไปไหนแล้วอ๋อนู่นโชกุนอยู่นู่น
เอาอันนี้อ่ะทุกคนนะหันแล้ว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 
อ่า
นี่อ่ะเอาใครกดสองอะแม่
เอ้ยกดสองไม่ให้ดูละกดสองไม่ให้ดู
หยุดหยุดอ่ะหนึ่งอ่ะ
อ่า
น้องเตไหมอะค่ะบางยังพี่เตมาพรุ่งนี้พี่
ห้ามกดเลขอ๋อเอาผู้ห้ามพูดด้วย
อ่ะอุ้ย พูดเลยขอโทษขอโทษ
ขอโทษ I love TikTok I love TikTok
ขอโทษ I love I love TikTok เด้อ I love TikTok very much
<laughs>
โด
ป้อมค่ะพี่ป้อมพี่ป้อม
อ๋อ
โด
เจ็บอะหนูไม่รู้ว่าเขาไปไหนแล้ว
โดรา โดรา
ทุกคนใครมาจากไลฟ์บ้างนะนี่
ใครเนี่ยกดไม่ได้เดี๋ยวไม่ต้องกดก็ได้เดี๋ยวมันก็หายไปเองไหนเราอ่านเมนต์ไม่ได้อ่ะโอเคร้านนี้ใครรู้พี่แตงล่ะคะพี่แตงนั่งกินอยู่พี่แตงไม่อิ่มเลยน่ะพี่แตงนั่งอยู่น่ะ
ไหนบางนานทิ้งไลฟ์บางนานทิ้งไลฟ์
บางนั้นไม่ ไลฟ์แล้วเหรอ บางนันไปไหนแล้ว ซีกินยังกินแล้วกินอยู่
เจ้ายักษ์อ่ะทุกคนหนูกินแล้วหนูซื้อน้ำมากินแล้ว นาวพริกยังไม่มาใช่ร้านหน้าหน้าหอใช่ค่ะใช่ซีสุภใส่เสื้อสีม่วงเบอร์แปดพี่ซีซีบางโพอะปะยัง
ยังยัง <laughs>
รู้ว่าจะถามว่าครอบครัวเหรอครับฝรั่งมาหรือยัง
ยังครับยัง
อืม
อืมอร่อยเด็ก ตกใจ
ออกเลยน่าน่าจะไม่มีคนดูเนี่ยจริง
มันผัก
อ่ะมามาหนูไปต่อละ
เดี๋ยวเพิ่งไปรับก่อนก่อนออกไม่ได้ ออกแล้วคนดูหายเลย
อืมอ่ะละ
กว่าจะสร้างคนดูใหม่อีกนาน
ข้าวก็มาอยู่ช่องหนูแล้ว อ่ะทุกคนนะกลับมาแล้ว
ตั้งตั้งตั้งไงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอิมอ่า
อ่า
ได้ละได้ละ
อยู่อย่างนั้น
ถ่ายน้องกัดเหรอ กัดอยู่ไหนนะ
อืม
วิ
นู่น
กินไม่หยุดเลย
<laughs> ยักษ์ยักษ์ยักษ์
ไหนอ่ะ
ยักษ์ยักษ์ยักษ์กินใหญ่ นู่น ยักษ์กินยำแล้ว
เอ้า
นี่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 บางดีฟบางดีฟดูไหมดูไหม
เดี๋ยว
บางดีฟบางดีฟ
นี่คุยกับสาวคุยกับสาวเปล่า นี่คุยกับสาวเปล่า นี่คุยกับสาวเปล่า
นี่โชกุนโชกุน
เก็ตหัวไล่มายังคะ ใช่มาแล้วแหละทุกคน นี่ไงพี่โชกุน อ่ะ สองร้อยอันนี้พันหกพัน
ไม่นี่ของบางนั้น
บางนานไง
ใช่ใช่
อ่ะทุกคนอ่ะ
อ่า
เอาอีกท่านเก่งอ่ะก็
อ่ะพี่โชกุนมาละ ฮะ
ฮะ อ่าอ่า
อ่ะปวนหน่อยอ่ะปวนหน่อยอ่ะ
อ่าเต้นเลยเต้นโชว์เลย
อ่ะเต้นเต้นเต้น
<laughs>
ไปไหนอะคะ
พรุ่งนี้กลับใช่ไหม เอาแล้วสองคนนั้นไปไหนอ่ะอยู่นู่น
เที่ยวอยู่บนนี้ เยอะมากเลย
เจ้ายักษ์
อ่ะนี่อ่ะพี่ใหญ่ สุดหล่อของหนูอยู่ด้วยกันตั้งแต่เกือบจะลงไหล
ยังยังมีคนดูอยู่นะ
ไหน
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาก็ไปดูหรอกของนานนานไปไหนแล้วก็ไม่รู้
นี่เห็นสุดหล่อด้านหลังหนูเปล่าหนูชอบคนนี้แหละหนูจีบ
เอ้ย อาจจะยังแฟนเขาอยู่ตรงนี้น่ะ
บางมีเมียได้สี่คนจ้ะ
อ่ะ <laughs>
เอา ทุกคนอ่ะยังแม่
ใช่ กำลังกินแซ่บเลยล่ะ
บางยิ้มหวาน
แต่มายังยังไม่มาจ้า
พี่
ปาโต้
ตอบ
เตกับ
ปาโต้มาแล้วปาโต้มาแล้ว
ตอบเข้าไปสักที
ถามอย่างนั้นอะ
ระวังรถเหยียบ
ปาโต้มาแล้ว
รถระวังรถระวังรถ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 
ไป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 
ได้เลยครับ
อยากมายัง
ระวังรถกันนะระวังรถนะ
เห็นมอไซค์
รถรถยก
มอไซค์อ่ะ ใครตามมาจากไรรู้หนูขอบคุณมากไอ้ดิวขยับไหนบ้างนะพอดี
โอเค
อ่า
เอออ่ะ หน้าหน้าสุดหล่อหนูเต็มกล้องเลยดิวขอขอบคุณหน่อย
ป้อม
แล้วเด้อ
นาวมายังคะยังครับ thank you ไปยัง thank you นั่งกินอยู่เนี่ยเนี่ยนั่งกินอยู่ ค่ะ กินแซบใช่ เติมยักษ์ยักษ์กินยำอยู่ข้างหลังครับ
อยากกินไม่หยุดเลย
ยักษ์กินไม่หยุดใช่
แล้วบางนานไปไหนบางนานทิ้งไว้จริงนะเนี่ย
ป้อมป้อมเป็นไร ป้อมเป็นไร ป้อมอยู่ไหนคะ
ใส่ไปฝั่งนี้
มึงอะไปฝั่งนู้น
อ่ะทุกคนนะ เด็กๆกินอร่อยน่าอร่อยใช่บีมายังแตงอ่ะแตงแตงอยู่แถวนี้
แตงเนี่ยแตงนั่งอยู่เนี่ย
อ่ะ พี่ดิบอ่ะนี่อ่ะไป
<laughs> แล้วยิ่งฝั่งนู้นดิเธอดูด้วย
อ่ะบางนุชมาไหมบางนุชยังอ่ะ ไม่เห็นหน้าน้องกัดเลยกัด
กัด
ที่ดีดๆอะเหรอ
<laughs> กัดชอบเต้นกัดกัดไปแล้วมั้ง
น้องคัดใหม่แล้ววันนี้กลับ ใช่ค่ะเขาให้กลับไปก่อนเดี๋ยวเขาเรียกตัวนะ ซีบางโพอยู่ไหนเอ่ยซีบางโพอยู่ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ใช่เนาะ
ป้อมหน่อยค่ะ ป้อม ไม่เห็นป้อมเลย
วันนี้ป้อมเจ็บอ่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นตอนเล่นอ่ะเจ็บ
ใช่ใช่ใช่ป้อมเจ็บ
กับตาซีมายังคะมาแล้วค่ะฮะยังดิ
แต่พี่แตง
เตมายังยังค่ะ
นี่แตงนั่งกินอยู่นี่
ทุกคนแตงอยู่ตรงเนี้ยนั่นน่ะ
ใช่แตงนั่งอยู่ด้านหลังเบอร์สิบเอ้ยด้านหน้าด้านหน้าเบอร์สิบ
นั่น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 เห็นเห็นเห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแตงเนี่ยเห็นแตงไหม
นี่ สุดๆแต่แม่
เอ้ย
ไม่ใช่
เฟนไฟ
อ่ะใช่ใช่ใช่คนนี้คนนี้คนนี้มาหาแตง อ่ะ
ตาบอกให้แล้วสาวมารออยู่
เนี่ย
เขินใหญ่เลย
อ๋อ เอ้ยแตงใส่หิวนี่ใส่ใหญ่
บางนานเลยเนี่ย
ใช่เป็น
บางนานจะไปไหนนะไปแดกอีกรอบนึงเอามาแล้วเนี่ย แม่กำลังจะพาเขา ขนเลย
นินทา จริงนะ เราไม่ หมายถึง
เอ้ย <laughs> คุยมั่วเลย อ๋อ
แต่กูยังไม่ตอบเลยซีสุปกรณ์อยู่ไหน เสื้อสีม่วงเบอร์แปดอะทุกคน
ซีชา ซีชาเย็น
ก็เสื้อสีม่วงเบอร์แปดเหมือนกัน
ป้อมเป็นไรเจ็บ
ป้อมเล่นเมื่อกี้
ป้อม เล่น ใช่น่าจะซ้อมแล้วก็เจ็บ
ซ้อม
โชกุนเด่นมาก <laughs> โชกุนดื้อ
ทุกคนเด่นกว่าโชกุนก็บางนาแล้วแหละเหม่งอะอุ้ย
อุ้ยอาจอาจจะยังอาจจะยัง อันอันอันนี้แอบแอบแอบแกล้งนะแอบแซว
ตามมาเนี่ย
อย่าอย่าอย่าพิมพ์เลขนะอย่าพิมพ์เลข บางนั้นที่สุดจริงถูกต้อง
ใช่ทุกคนจริงบางนานดื้อมากตอนนี้บางนานแบบทิ้งไลฟ์สดแล้ว
เผาเผาเผาบางนั้น ใช่ไปไหนไม่รู้
ทิ้งไลฟ์อุ้ยหัวชนกัน ม่อนมานี่มาว้ายนี่ทุกคน
เอ้ย <laughs> อาจจะยัง โชกุนเข้าเรียนหรือยังครับโชกุนไม่รู้เลยล่ะ เตมา หรือยังยังแต่ยังไม่มาเลยครับ น้องนาวมายังยังครับนาวไม่มา
Ừ.
นางเดินไปหายลาบไก่ <laughs> โอ้ไม่ บางทิ้งไรแล้วใช่บางอยู่ข้างหลังเนี่ยแอบดูอยู่ ชิมมายังค่ะ ยังไม่รู้อ่ะ <laughs> เอ้าไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ อ้าวโดนทิ้ง เรียน ไปก่อน ป้อมมายังป้อมมาแล้ว
ไม่โทรศัพท์มันเอียงจังวะ
ใช่ไหมมันเอียงมันตั้งไงก่อน
อืม ป้อมไปไหนป้อมเจ็บสีหุยมายัง
แม่ค้าพุทธหรือแม่ค้าอิสลามไม่รู้ <laughs> อิสลามมั้ง
ไม่รู้ ทุกคน
แล้วทิ้ง
แตงมานี่มานั่นไง บางดี
แล้วจบไลฟ์ยังจะถ่ายรูปกับ หนุ่ม
อะไรเนี่ยคนดูยังไม่อิ่มเลย
บางนุชบางนุชยังเลยบางนุชบางนุชอาจจะติดสาวหน้ายังไม่ยังเลยพีพีคพีคพีคยังนะ
ว้าว
ยังนะ ยังไม่เห็น เสียงบางนุชบางนุชยังไม่มาเลยค่ะน้องพีคมายังพีคก็ยังป้อมเจ็บ ไม่รู้ครับเห็นซ้อมแล้วก็เจ็บ
ใช่พี่ป้อม
เราเห็นซีมาโฮนะทุกคนไหนซีอยู่ไหน
นั่นไงสีนครนั่นน่ะเสื้อดำเบอร์สิบอะทุกคนนะนั่นนั่นนั่น
เออ ใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าซูมเลยทุกคนหนูซูมไม่เอาแล้วไม่สนใจ
ที่ลาวอะมั้ง
หนูไม่ไหว
ซีมาเอง
อืม
มาดูฟังมั้ง ซีเสื้อขาว
อะไร อันนี้อ่า
อ่า
บาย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 เดี๋ยวบาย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 
เอ๊ะ
นี่
เอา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  ไหนไปไปไปดูไปดูแตงเราดีฝ่า
เฮ้ยมันก็ซูมแต่แตงอะเนาะ
ให้ให้ทุกคนให้ทุกคนอ่ะ ไหน ซีเขินใช่พี่แตงพี่แตงพี่แตงกิน กินตั้งแต่เริ่มยัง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 ไม่อิ่มเลย
กินเหมือนพี่ยักษ์อะทุกคน
อ่ะไม่อ่ะอาจจะยังไม่เท่า
อะเหรอยักษ์
ใช่อาจจะยังไม่เท่ายักษ์
เดี๋ยวทุกคนดูบางนานบางนานบางนานซื้อน้ำซื้อน้ำ <laughs> ทุกคนดูบางนานบางนาน เดินไปไหนน่ะ
นี่นี่นี่โชกุนโชกุนโชกุน
เอา ก็อะไรอยู่เนาะ คุยกับสาวเองไปก่อนอะ ไม่จริง
<laughs> ไหน
มีแฟนยังทุกคนเราโสดโสดมาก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 
Đúng rồi buôn mê à?
ลูกยักษ์หน่อยลูกยักษ์ลูกยักษ์กำลังหม่ำหม่อยู่
ใครเอาหตามองกูมา
ยักษ์ยักษ์กินไม่หยุด ป้อมเจกอีกแล้วเหรอ ใช่
ทุกคน
แคทอยู่ไหน ไม่รู้เลยอ่ะ ไปโชกุน <laughs> ไปกับโชกุนแล้ว
อ่ะทุกคนอ่ะ
ยักษ์หน่อยครับ ยักษ์ยักษ์
อ่ะทุกคนเราให้เห็นทั่วถึงนะนี่
ใช่เหรอ ตาจับ แก อ๋อ
มีแฟนยังมีแฟนยังไม่มีไม่มีไม่มีทุกคนไม่มี
สวัสดีค่ะ
สายตา ตาดูหูฟังอย่าถามเยอะจบนะ <laughs> ทุกคนอย่ารู้
<laughs> โอ้ยเปิดมา เออหิวอะยังไม่ได้กินเลยว่าจะไปแย่งกินซะหน่อย แต่ว่ารอรอเขาไปกันก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไปแย่งกินมั่ง
รอเขาไปก่อนนะแม่
เดมาคืนนี้นะคะอ๋อ
เอ้าพี่เตบอกว่าพี่เตมาพรุ่งนี้อ่ะ
ฮะ อะไรเหรอ
เอาลงแล้วแหละแม่บ๊ายบาย
น้องเตมาคืนนี้ค่ะ อ๋อ อยากดูหน้าคนไลฟ์เหรอ อาจจะยัง <laughs> ไม่ ไม่มั่นใจ เฮ้ย กลับกล้องเลยเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ทำไมมันตลกจัง
อ่ะทุกคนไปกลับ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 ไป
กลับไปเถอะ เออ จะยังไหนอะ
ที่ มาบอกไปข้างหน้าไม่อยากให้เสียน้ำตา
ใช่ใช่ แตงแตงกินเยอะมาก นี่นี่ นี่ไปไปไปเอฟกันเยอะๆนะ
อ่ะทุกคนซื้อแก้วกันเยอะๆนะแก้วพี่แตงนะแม่
ขายขาย <laughs>
เดี๋ยวไลฟ์ผมปิด
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นนะ คนดู
คนไลฟ์น่ารักเห็นแล้วเหรอ
อ่ะเมื่อกี้เขาบอกให้กลับกล้อง
ยังยังไม่เห็นหรอก ไม่เห็น
ไม่มีนี่หรออะไรตรงนี้
แอดมินบางนาน่ารักจังแอดมินคนนะ
<laughs> เป็น
บอกบอกใครอ่ะ
เป็นเป็นแอดมิน
บอกบางนานกด กดรับพี่สิงห์กู้ภัยหน่อยครับกดไลค์พี่กดรับหรอกดโทรหรอพี่สิงห์
เอากดโทรไม่ได้นะกดออกทีโดนบ่นนะพี่ชินจัง
ตอนนี้ไม่ได้ดิพี่สิงห์แล้วกดออกปุ๊บบอกคนหายหมดเลยอ่ะ
อยู่อย่างนั้นอะ เต็มไลฟ์เลย
กำลังเต็มเลยพี่สิงห์ถ้ากดออกเนี่ยเจ๊งเลยอ่ะ
เนี่ย <laughs> ไหนส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
ทุกคนส่งของขวัญให้บัง
ป้อมเจ็บตรงไหนป้อม
เออมีคนส่งให้ปะเนี่ย
เออส่งของขวัญให้บางนาได้นะแบบ
โอ้โหยี่แปดไลฟ์ตั้งกี่โอ้โหครึ่งชั่วโมงได้ยี่แปดอยากจะลงไลฟ์ แถวนี้เลยอ่ะ
เออส่งส่งรถไฟบ๊อบมาแล้วเดี๋ยวหลังบ้านร้องเพลงรถไฟบ๊อบโชว์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปเต้นโชว์เลย
เออเดี๋ยวเต้นรถไฟ
โอ้โหคนดูหนึ่งสามพัน
ส่งแล้วส่งแล้ว
ใครใครส่งรถไฟบ๊อบมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านเต้นโชว์เลย
อาจจะยังนะ บางป้อมเจ็บตรงไหน ไม่แน่ใจ
เจ็บข้อเท้าฝั่ง
หรอ
ซ้าย
ไม่ทันเห็นอะ
มีแต่คนให้ซูม
พี่เตไม่ไม่อยู่
อยากรู้อะไรโทรถามเนตัวโตเอาทุกคนอย่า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 ทะเลาะกันนะแม่
อย่าอย่าอย่าตีกันนะอย่า บางนานดื้อใช่ ไปไหนเราไม่รู้พิมพ์ไลน์
ไม่นี่ไงพี่ซี มาแล้ว ไอ้ดิวหลบดิดิวหลบดินี่อ่ะซีมาแล้ว
พี่ต้องมาเดียว
ทำไงอ่ะ
พี่จูนจะเล่นอะไรเอาโทรศัพท์เล่นก่อนปะ ไหนถามได้พักเลยตอบแล้วตอบอีกใช่ เจ้าติ๊ก
ซีภูริมาใช่ภูริมาแล้วภูริรอดละใช่รอดแล้วพี่อาร์ตมีคนถามหาเยอะครับ bye bye หน่อยเร็ว เออชีมีความกิน bye bye ไม่หยุดอ่ะ
พี่พี่ยักษ์น่าจะอาจจะยังไม่อิ่มนะ
คอมเมนต์ฮาดีค่ะใช่ทุกคนฮามากขำแบบขำไม่หยุด
สลับกล้องเหรออาจจะยัง <laughs> สลับกล้อง ยักษ์อิ่มยักษ์กินเยอะๆยักษ์กินกินหมดเลยเหรอกินหมดร้านเลยยักษ์อะ หมอนทอง อยากรู้โทรถามเอ้ยอย่าทะเลาะกัน ดูเฉยๆก็ได้ยักษ์ เออ นานๆเล่นกับกัน <laughs> เอ้ยอ้วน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 มาแล้วอ้วนเอาไม่เห็นอ้วน
อันนี้พี่อ้วน อ้วนมาแล้วอ้วนมาแล้ว
นี่อ้วนมาแล้ว ใช่อย่าดราม่ากันนะทุกคนนู่นเห็นอ้วนนะยัง อาหาร ที่ไปไหนงดดราม่าใช่ อ้วนมาแล
อ้วนมาแล้วป้อมป้อมป้อมอ่ะนะอ่ะไปแม่ไปป้อมมาแล้วน้องชินมายัง
้ว น้องชินนู่นนู่นปอโต้ปอโต้
พี่ชินอยู่หลังไลฟ์ทุกคน
นู่นปอโต้ปอโต้ ไหนอยากดูใครอยากดูใคร เอามาแล้วเจ้าของไลฟ์มาแล้ว อ่าโอเค
ไปเราไปเดินกันดูที่ส่งกันโอ้โหไม่ส่งของขวัญนั่นเลยอ่ะ มันโดนเดี๋ยวมันโดน ขอบคุณครับ
เฮ้ยมึงเอากล้องสั่น
มีอะไรกินบ้างมีขนมปังครับ ขนมปังสังขยา
ยามยังอยู่ค่ะ
ขนมจาก
บางนานลองถ่ายนี่ว่าไหนที่บางนานไม่ได้กินอ่ะ
ซูชิอันนี้ไม่ได้กินนะ
นี่เอางี้ถ่ายถ่ายที่มึงกินดีกว่าเขาจะได้รู้ว่ามันกินไปเยอะขนาดไหน ซูชิก็เอามาสามร้อยชิ้นนะ บางนาน
ดูเหลือข้าวผมแค่นี้
รู้มันเหลือไหมเนี่ย
ผมยืมเตาหน่อย
นี่มันแก๊งดารานี่หว่ะ
อ๋อได้ไม่ถ่ายครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ตบก่อนเลยครับ
บางนานดังเกินบางนานขออนุญาตไม่ออกสื่อครับขออนุญาตครับ
พ่อมันกินอะไรวะ อย่ามายุ่ง แล้วเพิ่งออกมาบักห่าเนี่ย อะไรครับ ส่วนต้ม นุ่นลูกชิ้น ลูกชิ้นหนึ่ง เนี่ยดูดิแม่ขยันให้ลูกกินอย่างเดียวแล้วบอกให้ลูกลดให้ลูกลด
บอกเลยครับน้องอยู่มา น้องผมมาลง
บางนานแล้วพี่สิงห์ขึ้นไลฟ์
บรรยากาศวันแรกนะคะ ที่น้องๆทีมหมอนทองเข้าหอพักนะคะคึกคักนะมีการเลี้ยงอา